สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาอยู่ในสวนปาล์มนะครับอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ค่ะ
สวนปาล์มกี่ไร่
สิบรายค่ะ
อายุ
อายุอายุเจ็ดปีแล้วตอนอายุเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีแล้วเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ
พันธุ์อะไรเนี่ย
ปันอยู่นี้ค่ะ
พันธุ์ยูนี้
ค่ะ
อ่าตัดมากี่ปีแล้วครับ
ตัดมาสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
ค่ะ
เจ็ดปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับการดูแลบำรุงเขาโดยหลัก
ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะลักก็ได้ปุ๋ยเคมี
รอบหนึ่งใช้เยอะไหม
รอบรอบมันก็จ่ายเยอะประมาณรอบหนึ่งอันปีหนึ่งเอาคิดเป็นปีปีละสามมน
อืม
สี่สามสิบสองกับปีหนึ่งสามตัน
อืม
พอได้ได้รอบตันรอบตันแบบนี้
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรอ่าแล้วปาล์มเนี่ยนะครับแต่ก่อนผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ที่ก่อนผลผลิตก็ผลผลิตก็ ไล่ไล่ไล่เล็กแล้วดอกโป้หมากไม่ค่อยมี มันมันลูกรีบๆมัน
อืม
ค่ะ
นะครับก็คือผลผลิตน้อย
ค่ะ ค่ะ
ทลายเล็ก
ค่ะ
น้ำหนักก็จะได้น้อยตาม
ค่ะ
อ่าประมาณเท่าไหร่เราแทงรอบหนึ่งเราได้ประมาณกี่ตัน
แต่งรมประมาณเด็ดแต่ตีก้อนก็แต่งรมประมาณตันตันกว่า แล้วก็แค่แก่ร่องตันประมาณนี้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเราสามารถทำ นะครับได้กี่ตันละแทงรอบหนึ่ง
ปัจจุบันนั้นแต่งได้แก่สี่ตันเลยค่ะ
สี่ตันแล้วอ่าแสดงว่าต้องมีเทคนิคดีใช้อะไรอยู่
ค่ะ ค่ะใจโฟที่ตัวนี้ค่ะใจใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
อ๋อนี่เลย อ่าทั้งสามตัวเลย
ใจต่างสามตัวเลยค่ะ
อ่าใช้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 ตัวตัวนี้กี่ช้อน
ใจต่างสามตัว ตัวนี้สองโจรและตัวนี้หนึ่งฟ้าและตรงตัวตัวนี้ตัวนี้หนึ่งโจรกัน
อ่านะครับอ่าก็คือผสมรวมกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ฉีดบริเวณไหนครับ
ชิด ชิดบริเวณเพราะชิดบริเวณคอ
อ่า
คอแล้วก็ลงมาแกโคนดินดินแกโคนดินนะคะ
อืมนะครับฉีดสองสองตำแหน่ง
ค่ะ สองตำแหน่งค่ะที่ตำแหน่ง
เพราะต้นยังไม่ได้สูงมากเนาะ
ค่ะ
อ่ายังพอฉีดเข้าคอทลายถึงแล้วก็โคนถึง
ค่ะ
ฉีดประมาณกี่เดือนครั้ง
ชิดชิด เดือนชิดอันเดือนหนึ่งแล้วก็เว้นเดือนชิดเดือนเว้นเดือน
อ๋อฉีด
ค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วก็เว้นเดือนก็คือสองเดือนครั้งนะครับใส่ทั้งสามตัวนี้เลย
เว้นเดือนค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคยอดเยี่ยม
ค่ะ
แล้วลักษณะของปาล์มมันเป็นยังไงที่บอกว่ามันได้มากขึ้นจากหนึ่งถึงสองตันเป็นสี่ตัน
ลูกใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็
อืม
ออกลูกไม่คาดคอค่ะ
อ๋อออกลูกไม่ขาดคอ
ค่ะ
นะครับออกแบบต่อเนื่อง
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับว่าเพิ่งออกมาใหม่ใช่ไหม
ค่ะเพิ่งออกไหมอันนี้อันนี้เพิ่งออกมามันมันกำลังออกมากันด้วยกันค่ะ
อ๋อนะครับก็แสดงว่าตัดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะเพิ่งตัดเลยวันที่หนึ่งนี่
อ่า อืมไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะได้เก๋สี่ตันแบบนั้น
ถือว่าผลผลิตของเราออกมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้
ค่ะค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะดี
เออ
ยอมรับว่าดีมากเลยค่ะ
มีใครมาแนะนำให้ใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโฟดีโฟซอยเลสเนี่ย
มี มีน้องเชนแล้วก็น้องนาจีน้องลุงชา
อ่า อ๋อ
ค่ะ
มาแนะนำให้ใช้
ค่ะแล้วก็
ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ที่เขามาแนะนำเนี่ย สาเหตุอะไรเราถึงตัดสินใจใช้
ตอนตอนตัดสินใจยายค่ะพอดีนาก็เอามาจ่ายกันตึงเอามาลงมาแนะนำเลยว่าเออเอ็นเอ็นว่า
อ่า
เว้นใจตัวนี้แต่ตึงเอ็นก้องเกกโอไลไม่ยึดตึงเรามาลงใจมั่งเลยที่เอามาจ่ายมั่งเลยวะ
เออ
เอ็นมันดีนี่แต่ว่าไม่ดีก็ของแกไม่ไหลย่อยเลยของแกของแกได้จริงเจ็ดตันแปดตันเนาะ
โอ้เห็นเขาได้ผลมาก่อน
ค่ะ
เราก็เลยใช้ตาม
ค่ะ
อ่าโอเคถือว่านะครับยอดเยี่ยมเนาะ
ค่ะ
นะครับปัจจุบันได้ลดต้นทุน
ค่ะ
เพิ่มผลผลิต
ค่ะ
แล้ว อันตรายไหม
ไม่อันตรายนี่ใช่ไม่ต้องคิดไม่ต้องอุดมุก็ได้แหละคิดนั่นเราเราปอนเราคิดเองก็ได้ไม่ต้องจ้างก็ได้นี่ไม่จะจ้างนี่คิดที่ค่ะคิดไม่เคยจ้างคิดเองหนังปีเลย
อ่า อ่า ปลอดภัยปลอดภัย อ่า โอเคยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันปลอดภัยเนาะเราก็เลยกล้าที่จะใช้เองด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าววันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับสาวนุ้ยนะครับพาเราตะลุยสวนปาล์มนะครับและก็ได้แชร์ประสบการณ์การลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเรียบร้อยแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่นุ้ยมากลาไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะค่ะสัวัสดีค่ะ
บ ลายเลย
<laughs>